เว้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผม Billbhudit นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศ
เริ่ม
finland
เริ่มต้นด้วยเริ่มต้นด้วยควยก่อนเลยไอ้สัตว์
helsinki วันนี้กูเอาไปลงคลิปนะเว้ยเพื่อน มึงพูดงี้ได้ไงวะ
มึงจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยลงได้ไหมเดี๋ยวค่อยถ่าย
ได้
หิวข้าวอยู่
เราไปเดี๋ยวเดินไปก่อน ก็ถ่ายวิวก็ได้ไม่ใส่เสียงก็ได้ นี่เมืองสวยมากเลยเพื่อนๆ อันนี้เราเดินอยู่ที่สต็อกโฮล์มกันอยู่
โอ้พ่อมึงเฮลซิงกิไอ้สัตว์ ใช่ไหม
เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะที่เมื่อกี้เราผ่านมา มันเรียกว่าอะไรนะ ตรงที่เราผ่านมา
เรียกว่าควย
แล้วเดี๋ยวกูลงแบบนี้ด้วย วัน ถ้ากูลงแบบนี้มึงจะเป็นไรเปล่าวะ
อะไรอะ
ถ้ากูลงอย่างนี้มึงมึงไม่ว่ากูใช่ไหม
Niillä oli niissä vielä tiedätkö semmoiset
เฮ้ยเราข้ามถนนได้เลยเปล่าวะ
อ่ะ
ข้ามได้เลยมา ตอนนี้เรากำลังข้ามถนนกันนะเพื่อนๆ
มึงจะกินอะไร
อะไรนะ
ควย
เพื่อนผมก็ประมาณนี้แหละ บรรยากาศดีมากเลย
มึงจะกินอะไรล่ะ
ที่ไหนก็ได้ โอ้ยมีนักดนตรีด้วยอ่ะเพื่อนๆ
กินอะไรง่ายๆ
อันนี้เขาเรียกสวนอะไรนะวัน
ส่วนที่หน้าแตกครับ
สวนนี้นะ
ไปกินโลตัสร้านนี้
อยู่ในเมืองเฮลซิงกิกันนะครับ
แดกข้าวก่อนแล้วค่อย
เดี๋ยว อ่านใหม่ก็ได้